วันนี้ปัญหาสำคัญที่หนักหน่วงนะครับร้ายแรงนะครับและเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติด้วยนะครับก็คือปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับโดยเฉพาะแรงงานเถื่อนชาวพม่านะครับซึ่งทะลักหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาลนะครับแล้วเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับด้วยการจ่ายส่วยจ่ายหัวคิวนะครับให้กับเจ้าหน้าที่รัฐหลากหลายหน่วยงานนะครับหรือจ่ายส่วยให้กับนายหน้าทั้งหลายที่นำพาแรงงานเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งตรงนี้แรงงานต่างด้าวชาวพม่านะครับได้สร้างปัญหาที่หนักหน่วงหลากหลายซับซ้อนนะครับขึ้นมาในสังคมไทยอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราจะพูดกันใน อี พี ต่อไปนะครับ พี่น้องครับจากตัวเลขของกระทรวงแรงงานนะครับได้บอกว่าแรงงานที่อยู่ในระบบนะครับซึ่งจดทะเบียนอยู่ในระบบเนี่ย สามจุดสอง ล้านคนนะครับแต่ตัวเลขของสภาอุตสาหกรรมนะครับบอกว่ามีแรงงานที่อยู่นอกระบบนะครับซึ่งมาอยู่ในระบบนะครับเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ยอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับก็คือประมาณสามล้านคนนะครับเบ็ดเสร็จรวมตัวเลขแล้วหกล้านคนนะครับเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างยิ่งนะครับซึ่งถ้าเขาตั้งรัฐอิสระขึ้นมานะครับในที่ใดที่หนึ่งนะครับซึ่งเราเห็นเขาลางอยู่แล้วนะครับในหลายพื้นที่ไม่ว่าสมุทรทั้งหลายนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนะครับจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะครับตรงตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับรัฐบาลไทยเองเนี่ยนะครับ ปล่อยปละละเลยนะครับช่อฉนทุจริตนะครับอ่อนแอด้วยประสิทธิภาพในประเด็นนี้มาอย่างมากมายแล้วนะครับวันนี้เราถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดการขบวนการเถื่อนเหล่านี้ให้เด็ดขาดเข้มแข็งนะครับและเร่งด่วนด้วยนะครับไม่ใช่แต่เพียงที่จะนำพาคนเหล่านั้นเข้าสู่ระบบแรงงานไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแรงงานบางส่วนนะครับที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายมีพาสปอร์ตมีบัตรประชาชนเมียนมานะครับเราจะเข้าระบบอันนี้เห็นด้วยครับแต่แรงงานบางส่วนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองมาตามตะเข็บชายแดนต่างๆโดยการจ่ายส่วยใจสินบนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเราต้องผลักดันกลับไปนะครับเพราะไม่ใช่เถื่อนเฉพาะในประเทศไทยคนเหล่านี้เถื่อนตั้งแต่อยู่ในประเทศของเขานะครับคนเหล่านี้ไม่มีบัตรประชาชนเมียนมาไม่มีพาสปอร์ตเมียนมาเลยด้วยซ้ำนะครับตรงนี้ต้องผลักดันออกไปนะครับก่อนที่มันจะเกิดปัญหาต่างๆมากมายขึ้นในสังคมไทยก่อนจะมีการตั้งรัฐอิสระในสังคมในประเทศไทยนะครับรัฐอิสระของเมียนมานะครับหรือการเรียกร้องสิทธิต่างๆที่มากมายมหาศาลนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่รัฐบาลไทยโดยเฉพาะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับคุณต้องมีความเด็ดขาดเข้มแข็งใส่ใจในการแก้ไขปัญหานี้และต้องจัดการปัญหานี้โดยเร่งด่วนด้วยครับ